ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าช่วงคลิปที่เป็นตั้งแต่สามร้อยนะครับไปจนถึงสามร้อยสิบถึงสามร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวดูจังหวะนะครับจะเป็นช่วงที่ผมจะรวบรวมนะครับในส่วนและลักษณะของ พิมพ์พระนะครับที่น่าสนใจในรูปแบบต่างๆคุยแบบกระชับสั้นๆย่อๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้นำสิ่งที่ได้ผมนำเสนอไปในสามร้อยคลิปเนี่ยมาประมวลผล ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่ที่จะดูเจาะลึกอีกทีหนึ่งในคลิปที่สามร้อย สิบเป็นต้นไปนะครับไม่มั่นใจอาจจะสามร้อยสิบห้าเป็นต้นไปก็ได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมีบางคำถามนะครับที่ หลายท่านนะครับถามผมว่า พระสมเด็จดำนะครับพิมพ์ไหนที่หายาก ในสายตาผมนะครับในฐานะที่ผมก็ พูดง่ายเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้นะครับแต่การเปิดประเด็นนะครับให้ท่านย้อนกลับไปดูในหลายๆคลิปนะครับซึ่ง ในหลายๆตำรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระครูกัลยานุกูลหลวงปู่คำ หรือหนังสือของท่านตรียมประวายนะครับได้มีการกล่าวถึงพระสมเด็จที่มีเนื้อดำนะครับทั้งหมด ไม่ว่าจะบอกว่าใช้แม่พิมพ์หินอันนี้ในหนังสือท่านอาจารย์ตรียมประวาย ในหลวงปู่คำบอกว่ามีสร้างมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพระเทพกวีแล้วนะครับ ก็อยู่วัดระฆังแล้วนะครับตอนนั้นก็เรียกว่าพระเทพดำ แล้วก็มาเป็นพระสมเด็จเนื้อดำโดยเนื้อลักษณะเป็นเนื้อถ่านที่มาจากแม่พิมพ์ เผานะครับแม่พิมพ์ไม้ ถ่านมีสีดำครับแล้วก็ ถ้าเป็นขี้เถ้าก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่เคยให้ดูแล้วนะครับเนื้อผงใบลานเผาเนี่ยก็จะมีสองเนื้อมีเนื้อที่เป็นออกขาวเทา ผงแห้งเหมือนผงธูปผงขี้เถ้านะครับ แล้วก็มีเนื้อที่เป็นเนื้อออกสีน้ำตาลเข้ม นะครับเป็นผงใบลานที่ เผา ไม่ถึงขนาดไหม้มากนะครับแล้วก็ บดเป็นชิ้นเล็กก็จะมีสามสีแต่ถ้าเอาเนื้อดำจริงๆก็คือดำเดียวเนี่ยนะครับเป็นดำเข้ม โดย คำว่า เหล็กไหลไพดำนี่ก็ยังมีลักษณะของว่านอีกนะครับที่เป็นว่านเหล็กไหลไพดำ มีวิธีปลูกเฉพาะนะครับอันนี้ผมเคยคุยกับท่านอาจารย์บุญชัยและท่านมีความรู้ด้านนี้นะครับ แล้วคั้นน้ำออกมาเนี่ยผงใดก็ตามเจอก็จะทำให้เป็นสีดำทั้งทั้งหมดอีก นี่ก็อีกกลุ่มนึงอีก แต่โดยรวมเนี่ยเรารวมพูดได้ว่าโอเคละมีพระสมเด็จดำที่เป็นเนื้อดำ โดยพระสมเด็จกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มี มวลสารที่เป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็ก ขี้เหล็กไหลอันนี้ก็มีเขียนไว้อยู่นะครับในหนังสือนะครับโดยท่านเจ้าคุณเที่ยงนะครับพุทธคุณบุญบันดาลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราเอามารวบรวมนะครับเรียบเรียง แล้ว เป็นพระสมเด็จที่ ไม่ค่อยได้มีใครสนใจเก็บมาก่อน แต่มีพูดถึงอยู่เยอะถ้าท่านอ่านตำราต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาดูแบบรวดเร็วเป็นลักษณะรีวิวนะครับดูลักษณะว่าเอ๊ะพิมพ์ใดนะที่คิดว่าหายาก ในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จเนื้อดำ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับสำหรับ พระสมเด็จดำนะครับพิมพ์ที่หายากในสายตาผมนะครับ ก็คือพิมพ์นี้ครับพิมพ์ พระประธานสุโขทัยนะครับกำแพงเพชร ซึ่งทำไมถึงบอกว่ายาก จริงเนื้อนี่แห้งมากนะครับแต่นี่ประโดนแสงนะครับในกล้องได้ดูรู้สึกมันนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่าลองดูที่ลักษณะพิมพ์ก่อนนะครับ หนึ่งคือเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับมีกรอบกระจกนะครับ ที่ลึกนะครับ นะครับชัดเจนนะครับ <coughs> สองนะครับ มีเส้นนิสีธนะและเส้นโบลูกแก้วนะครับสองเส้นนี้นะครับเส้นแซมสองเส้น สามพิมพ์สุโขทัยที่เป็น สุโขทัยหน้าเสียมนะครับถ้าเป็นปกติหลายท่านก็จะเข้าใจในลักษณะของพิมพ์ลุงพุทธเกศทะลุซุ้มนะครับแต่ว่า มีหูสองข้างนะครับไม่ได้เป็นพิมพ์พระแก้วนะครับเพราะว่าพุทธศิลป์อื่นบังคับแล้วนะให้เข้าสุโขทัยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับพระกันนะครับ เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงจริงเนื้อแห้งนะครับแล้วก็ที่ผมเคยบอกกับทุกท่านนะครับว่าจุดที่เห็นขาวๆเล็กๆเนี่ยนะครับ จริงๆเล็กนะครับแล้วเวลาดูเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองๆมวลสารด้วยซ้ำนะครับเนี่ย และที่อีกอันหนึ่งคือด้านหลังเป็นอักษรจีนครับ คุณสมบัติยากมาครบเลยนะครับ นะครับเนื้อผิวลักษณะหนึกสังขยามี รอยปูไต่เห็นไหมครับ นี่นะครับ จุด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 คือองค์ประกอบที่เยอะครับนี่แหละครับที่ว่าหายาก ด้านข้างนะครับลักษณะรอยตัดและเห็นมวลสารนะครับชัดเจนนะครับ นี่นะครับ มีลักษณะของขอบไม่เป็นหินนะครับครบเลยนะ แล้วก็รอยตัดมีรอยแยกมวลสารต่างๆนะครับ นะครับเข้าพิมพ์สุโขทัยนะครับ ฐานเขียงนะครับมีร่องล้างน้ำเล็กๆนะครับด้านซ้ายองค์พระขวามือเราค่อนข้างสอบตรงส่วนด้านขวาองค์พระซ้ายมือเรานะครับ ฐานเมื่อเชิดขึ้นนะครับซุ้มนะครับด้านขวาองค์พระ ตรงขึ้นมาแล้ว มีการทะแยงนี่คือให้ดูพุทธศิลป์นะครับคุณสมบัติอื่นผมดูมาหมดแล้วนะครับ หนึ่งที่บอกว่าพิมพ์นี้นะครับ ถือว่าหายากโดยองค์ประกอบทั้งหมดรวมถึงหลังอักษรจีนด้วยนะครับ อย่างที่เคยพูดในคลิปที่เคยดูรวมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า ลักษณะ สีน้ำตาลเนี่ยคือกลุ่มที่เป็นผงเกสรที่ผสมในเนื้อพระนะครับมีขึ้นมาที่ผิวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ นี่นะครับซุ้มนะครับ ถ้าดูกล้องกำลังขยายสูงก็จะเหมือนดูหินนะครับนี่เราก็ดูประมาณแค่ ห้าถึงสิบ เอ็กซ์ เนี่ยครับที่เห็นประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจพระจริง สิบ เอ็กซ์ จะลึกได้มากกว่านี้อีกนิดนึงอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเราดูผ่านกล้องเนี่ยก็จะชัดกว่านี้นะครับ กรอบกระจกเห็นไหมครับเนี่ยคือความสมบูรณ์นะครับ หน้าเสี้ยมแต่ว่ามีใบหู พักกันสองข้างนะครับแล้วก็ มีเส้นแซมสองเส้นเนื้อเป็นผงแห้งเลยนะ ด้านหลังเป็นตัวอักษรจีนกดลึกนะครับ ให้ท่านทราบว่า พระสมเด็จในที่มั่นใจที่สุดในยุคแรกนะครับทำทันสมเด็จเนี่ย ลักษณะเป็นแม่พิมพ์กดลึกนะครับ ตัวอักษรจีนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เห็นผงเกสรผงต่างๆชัดเจนแร่เหล็กมีครับกลุ่มนี้เดี๋ยวต้องดูกล้องกำลังสูงนะครับอาจจะดูกล้องกำลังสูงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อแห้ง ส่วนพิมพ์ที่ ยากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ คือองค์นี้ครับสุโขทัยราชาดำนะครับท่านดูลักษณะของใบหน้าของพระนะครับ อันนี้คือเป็นวงรีเลยนะคือสุโขทัยเลยนะครับเส้นเกตนะครับที่จะเรียวตรงแบบนี้ได้แปลว่าชายจีวรต้องเป็นชายจีวรเส้นลวดครับ หลายคนบอกทำไมไม่เรียกชายจีวรเส้นด้าย ก็เพราะว่า เขาเรียกอย่างนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ไม่อยากจะก็คือบางอันไหนเรียกตามได้ก็เรียกตามนะครับ นะครับเพราะลักษณะเป็นเส้นตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอชายจีวรหนากับบางไปเลยซึ่งคุณสมบัติของผ้าที่เป็นกลุ่มนี้คืออะไรครับ ก็คือลักษณะของชายจีวรและพระเกศจะเป็นลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเส้นตรงเป็นสันขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็ เนื้อดำแห้งมีผงเกสรอยู่ข้างนอกนะครับ ผงเกสรก็อยู่ที่ผิวด้วยแหละครับ คือเป็นลักษณะอันนี้ที่ถึงได้บอกว่า หายากนะครับ แล้วก็มีกรอบกระจกสุโขทัยเนี่ยจริงๆเข้า Golden Ratio ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าดูนะครับผมทำให้ดู นี่คือสัดส่วน Golden Ratio ครับ อยู่ในสัดส่วนนะครับเห็นไหมครับ นะครับแม้แต่ตำแหน่งหูก็ยังเป็นตำแหน่งที่ม้วนมาจบพอดีนะผมก็ได้เรโชแล้วเนี่ยเห็นไหมลักษณะเราดูสุโขทัยเนี่ยนะครับ บอกว่ากลุ่มที่เป็นพระชายจีวรเส้นลวดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วหายากนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นเส้นตรงมาเลยไม่ค่อยเจอนะครับ อ่าแล้วก็ เหมือนกันครับคุณสมบัติของพระสุโขทัยครับ ซุ้มขึ้นมาหักมุมหรือ ไม่ใช่ซุ้มสมมาตรใช้คำนี้ครับแต่ว่า จะเป็นลักษณะแนวไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละพิมพ์นั้นและขึ้นอยู่กับช่างนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้หักเยอะหน่อย นี่ตรงขึ้นมาก็ มาเบี้ยวนี้นิดนึงนะครับ อกผาย ลักษณะอกผายเอวผายนะครับ สวยงามนะครับ ใบหน้านะครับ ลักษณะวงรีนี่คือเป็นสุโขทัยแท้นะครับราชาดำนะครับ ชายจีวรเส้นลวด นะครับฐานเขียงนะครับด้านขวาองค์พระชันขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวนะครับเป็นอักษรจีนครับเป็นอักษรกดนะครับ ไปนะครับมวลสารในรายละเอียด มีผิวที่เป็นผงเกสรผสมอยู่ด้วยนะครับนี่ก็คือกลุ่มที่ หายากนะครับ ลักษณะแม่พิมพ์หินเห็นไหมครับ กินเนื้อมานิดนึงที่เหลือก็เป็นรอยตัดแล้วก็มีมวลสารประกอบแทรกอยู่ นี่ครับแม่พิมพ์หินองค์นี้ยิ่งชัดเลยนะครับ คือมีอักษรจีนด้วยนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษที่พิมพ์นะครับ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่สวยนะครับ คือให้มีธรรมชาติแบบนี้เหมือนเวลาเราดูพระเนื้อขาว แล้วเราเจอพระที่มีธรรมชาติ ขาวแต่มีผงเกสรประกอบเนื้อมันเงาอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ เนื้อแห้งนะครับ เห็นไหมครับ ความสวยของพระเนื้อดำนี่คือว่า เวลาเราไปดูตามรอยหดเหี่ยวแยกนะครับตามซุ้มต่างๆเนี่ย นะครับจะดูแยกเป็นธรรมชาตินะครับสวยนะครับแล้วก็อันนี้เราพบคราบผงเกสรด้วยนะครับ อันนี้คือไม่ได้เป็นอยู่ที่ผิวปัดไม่ออกนะครับอยู่มากับเนื้อเลยนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าถ้าพูดแบบผ้าเนื้อขาวคือผ้ามีความซึ้งนะครับแล้วก็ ร่องรอยต่างๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับธรรมชาติความแห้งของพระ ถ้าผ่านการใช้ก็จะเนื้อเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นอีกแบบ แล้วเวลาดูผ้าเนื้อดำเนี่ยเราจะเห็นรอยหดเหี่ยวเงี้ยชัดเจนนะครับเนี่ย เนี่ยคือที่สวยนะครับเรื่องนี้คือเห็นไหมครับลักษณะชายจีวรและพระเกศ เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ แนวนี้ไม่ค่อยเจอ ก็ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มสวยแล้วก็หายากนะครับ ครับ สำหรับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์เชียงแสนครับไม่ค่อยเจอนะครับ ที่เป็นเนื้อดำก็พระจะใบหน้ากลมใหญ่นะครับเกศมีตุ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีเส้นสองเส้นนะครับนี่สีธนะและ เส้นโบลูกแก้ว นะครับก็คือเส้นแซมทั้งสองนะครับ ฐานด้านล่างค่อนข้างจะสอบตรงทั้งสองข้างนะครับ องค์พระ แขนดูล่ำนะครับอกผายใหญ่นะครับ เนื้อลักษณะเดียวกันเนี่ยครับ มวลสารประกอบจะออกเหลืองๆด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีผงเกสรนะครับผสมอยู่ด้วยนะครับเนื้อ นะแม่พิมพ์หินชัดเจนนะครับนี้เคยให้ชมไปแล้วนะครับ อันนี้มาสรุปให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับพระเนื้อดำ ในหลายๆบันทึกพูดว่าเป็นนะครับแม่พิมพ์หินเห็นไหมครับ นี่เชียงแสนนะครับ ตำแหน่งนะครับ ช่องแขนด้านรักแร้อะไรอยู่เรียกง่ายๆด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะแหลมตรงเข้าไป ทำให้แขนลักษณะล่ำนะครับ พิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ในกลุ่มพระเนื้อดำนะครับ เนี่ยนะครับเป็นพระ สมเด็จพิมพ์เชียงแสนนะครับ ด้านหลังนะครับชัดเจน เราจะเห็นกลุ่มเวลาพระหนึกหนึกแกร่งนะครับเนี่ยรอยปูไต่เนี่ยจุดๆๆเราได้เป็นองค์ประกอบเป็นคุณสมบัตินะครับเนี่ยจุดๆๆๆเล็กๆนะครับ ส่วนผิวถัดไปก็เนี่ยมีรอยหนอนด้นนะครับเนี่ย นะครับ มีทุกองค์ประกอบเลยครับเล็กๆก็มีนะครับ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ หาไม่ง่ายนะครับไม่ค่อยเจอนะครับและเนื้อเนี่ยจริงๆองค์นี้นะครับออกเนื้อผงด้วยนะครับดำผงด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะ แห้งนะครับนุ่มนะครับ ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อยู่ในช่วงที่ผมทำสรุปสรุปภาพรวมนะครับแต่ว่าในเชิงลึกนะครับทุกท่านสามารถกลับเข้าไปดูในกลุ่มที่เป็นพระเนื้อดำนะครับผมจะมีการดูอย่างละเอียดเลยนะครับนี่คืออย่างช่วงนี้สามร้อยไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาสรุปประมวลผล จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในมุมที่เพิ่มมากขึ้นเราจะค่อยจะไปดูพิมพ์ต่างมากขึ้นตอนนี้มารวบรวมนะครับ เนื้อหาที่ผ่านมาแล้วครับ สำหรับท่านที่ดูอย่างต่อเนื่องนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับบอกเอ๊ะทำไมขาดมุมโน้นมุมนี้อยากทราบให้กลับไปดูสามร้อยที่ทำมาแล้วทั้งหมดนะครับไม่น้อยนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยสำหรับแต่ท่านที่ดูต่อเนื่องครับผมก็จะมาสรุปทบทวนดูมุมนั้นมุมนี้ให้ดูพระที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าผ่านตามาเกือบหมดแล้วครับ มาใหม่ก็มีบางทีอาจจะลืมไปแล้วนะครับก็มาทบทวนในเบื้องต้นอันไหนที่เป็นเนื้อหาโดยรวมที่สามารถพูดนำเสนอไปได้ก็จะพูดนะครับต้องบอกว่าพระเนื้อดำเนี่ยแม้แต่ในหนังสือของท่านพระครูกัลยานุกูลเนี่ยบอกด้วยซ้ำว่ามีเนื้อหลักที่มีเนื้อดำนะครับแล้วก็มีบรรจุกรุที่วัดใหม่อมตะรสที่เป็นเนื้อดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งที่มาพูดถึงพระเนื้อดำที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเป็นแบบสั้นๆถ้าอยากดูยาวๆให้ไล่กลับไปดูรายละเอียดที่โอ้โหบรรยายมาเยอะมากนะครับในสามร้อยคลิปที่ผ่านมามีทั้งในหนังสือมีทั้งในตำนานในเล่มต่างๆครับได้กล่าวได้พูดไว้หมดแล้วนะครับส่วนท่านใดบางทีไปดูบางมุมแล้วเอ๊ะทำไมผมเอาแต่หนังสือท่านอาจารย์ตีปวาย มันจะมีช่วงที่ผมเรียบเรียงเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าในแต่ละเล่มพูดถึงอะไรไม่ได้หมายความว่ายึดนั้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเอาทั้งหมดมาสังเคราะห์นะครับแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นมาตรฐานแล้วถึงค่อยนำเสนอ ไอ เอส โอ แล้วก็ได้มาแล้วด้วย นะครับ ก็กลับไปติดตามดูติดตามชมได้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเจอกับรายการของผมอาจจะเป็นคลิปแรกหรือไม่กี่คลิปนะครับรายละเอียดผ่านมาสามร้อยกว่าคลิปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับในคลิปที่สามร้อยจนถึงประมาณสามร้อยสิบห้าแล้วกันนะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะพยายามรวบรวมอย่างเร็วๆง่ายๆให้ทุกท่านได้ดูพระพิมพ์ต่างๆใครที่ดูมาก่อนแล้วนะครับทราบมีองค์ประกอบความรู้มาบ้างแล้วก็จะดูได้เร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับและติดตามในคลิปถัดไปต่อไปครับสวัสดีครับ